สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวสมาร์ทโฟนที่ไม่ได้เกิดมาเป็นแค่สมาร์ทโฟนครับแต่เกิดมาเพื่อชัยชนะอันยิ่งใหญ่ครับนั่นก็คือตัวนี้ครับ Nubia Neo สาม ห้า จี ครับที่มีความร่วมมือ Exclusive กับเกมในตำนานอย่าง Free Fire ครับแค่ได้เห็นดีไซน์นี่ครับก็กินขาดไปแล้วครับเพราะว่าตัวนี้มาพร้อมกับคอนเซ็ปต์เมชาแห่งโลกอนาคตครับพร้อมกับไฟ อาร์ จี บี ด้านหลังแบบนี้สวยๆครับที่สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการครับใครเห็นมือถือเครื่องนี้ก็ต้องรู้แน่นอนครับว่าเป็นมือถือ เกมมิ่งที่แท้ true ครับเริ่มกันที่หัวใจหลักของ Neo สาม ตัวนี้กันครับที่แตกต่างจากตัวอื่นๆนะครับก็คือฮาร์ดแวร์ที่ออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะครับเพราะตัวนี้เลือกใช้ขุมพลังชิปเซ็ตของ UNISOC ที แปดสามศูนย์ศูนย์ ครับที่แรงพอจะดัน frame rate ในเกม Free Fire ให้เราแบบนิ่งๆที่ หกสิบ เอฟ พี เอส ได้แบบสบายเลยครับด้วยเบื้องหลังการทำงานที่มีประสิทธิภาพครับเพราะว่าชิปตัวนี้เลือกใช้เป็น Octa-Core ขนาด หก นาโนเมตร แบ่งเป็น ARM Cortex เอ เจ็ดสิบแปด ประสิทธิภาพสูง สอง core ครับที่ทำงานที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ไว้สำหรับการจัดการแอปพลิเคชันหรือการเล่นเกมหนักๆครับแล้วก็จะมี ARM Cortex เอ ห้าสิบห้า ทั้งหมดอีก หก core ด้วยกันครับซึ่งเป็นตัวประหยัดพลังงานครับทำงานที่ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ครับโดย core เอ เจ็ดสิบแปด นะครับมีประสิทธิภาพสูงกว่ารุ่นก่อนถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวครับเรียกว่าการเล่นเกมแล้วก็การใช้งานทั่วไปเนี่ยราบรื่นอย่างไม่น่าเชื่อครับแถมตัวนี้ครับยังรองรับ ห้าจี อีกด้วย แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่คุ้นเคยชื่อกับ UNISOC นะครับอ่านออกเสียงแบบนี้นะครับว่า UNISOC นะครับเขานะครับเป็นผู้ผลิตบริษัทชิปเซ็ตหนึ่งในสามอันดับแรกของโลกเลยทีเดียวครับที่มีส่วนแบ่งการตลาดถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับและแบรนด์ดังๆอย่าง Xiaomi Vivo Oppo Realme หรือแม้กระทั่ง Nubia นี่เองครับที่จะใช้ชิปของ UNISOC นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องความแรงและก็ความน่าเชื่อถือเนี่ยหายห่วงได้เลยครับแต่ที่เด็ดกว่าความแรงของชิปนะครับก็คือฟีเจอร์เหล่านี้เลยครับหนึ่งเลยนะครับ Gaming Shadow Trigger ครับนี่ไม่ใช่แค่ปุ่มธรรมดานะครับแต่นี่คือปุ่มเปลี่ยนเกมของจริงนะครับลองนึกภาพตามดูนะครับถ้าเราเจอศัตรูแบบระยะประชิดเนี่ยสามารถใช้ปุ่มไหล่เนี่ยสามารถเล็งยิงได้เลยทันทีเนี่ยโดยที่นิ้วโป้งของเราเนี่ยยังควบคุมได้อย่างอิสระเนี่ยเนี่ยแหละครับมันคือความได้เปรียบในเสี้ยววินาทีที่จะตัดสินได้เลยนะครับว่าคุณจะแพ้หรือจะชนะครับแถมปุ่มนี้ยังปรับแต่งได้ตามสไตล์การเล่นของเราอีกด้วยครับเรื่องต่อมากันบ้างครับเรื่องของหน้าจอครับตัวนี้หน้าจอขนาด หกจุดแปด นิ้วครับเป็นหน้าจอแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นโซเชียลมีเดียหรือจะเป็นการเล่นเกมเนี่ยมัน smooth มากๆแล้วก็ตอบสนองเราได้แบบทันใจแบบสุดๆไปเลยครับและเรื่องที่สามครับสิ่งที่เกมเมอร์หลายๆคนกังวลครับก็คือเรื่องของความร้อนครับ Neo สาม ห้า จี ตัวนี้มาพร้อมกับนวัตกรรมระบบระบายความร้อนที่พิเศษมากๆครับเดี๋ยวผมจะโชว์การเล่นเกมครับแล้วก็จะวัดความร้อนตั้งแต่ก่อนเล่นเกมแล้วก็หลังเล่นเกมให้ดูครับว่ามันจะจัดการความร้อนได้ดีขนาดไหนไปเดี๋ยวไป test การเล่นเกมกันครับว่าจะจัดการความร้อนได้ดีขนาดไหนครับเดี๋ยวผมวัดอุณหภูมิก่อนนะครับตอนนี้ก่อนเล่นนะครับอยู่ที่ สามามสิบสี่จุดสี่ องศาครับ เดี๋ยวผมจะ test สัก สองถึงสาม เกมครับ เดี๋ยวมาวัดกันอีกทีหนึ่งว่าอุณหภูมิจะขึ้นไปที่สักเท่าไหร่ครับ
ก่อนที่เราจะไป test การเล่นเกมกันนะครับ ชิป UNISOC ห้าG ที แปดสามศูนย์ศูนย์ ในเครื่องนี้นะครับ มีตัวช่วยลับที่อยู่ในชิปนะครับ ที่เรียกว่า Miracle Gaming Engine ครับ หรือพูดง่ายๆนะครับ มันคือเทคโนโลยีที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรีดประสิทธิภาพในการเล่นเกมบนมือถือโดยเฉพาะเลยครับ แค่พูดไปครับมันอาจจะยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวผมจะไป test การเล่นเกมโชว์กันเลยดีกว่า
ก่อนที่จะเล่นเกมครับ เราต้องมาตั้งค่ากับปุ่ม Shadow Trigger กันก่อนครับ ที่เป็นปุ่มด้านบนของตัวเครื่องครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าข้อดีของปุ่มนี้จะทำให้เรานะครับมีอิสระในการควบคุมมากขึ้นครับ เราสามารถปรับแต่งตามฟรีสไตล์ที่เราเล่นได้เลยนะครับสำหรับปุ่ม Shadow Trigger ตัวนี้ ในส่วนกราฟิกกันบ้างครับสำหรับ Free Fire เนี่ยผมปรับระดับสูงสุดทุกตัวเลยครับ
จากประสบการณ์ของผมเองเลยนะครับ Nubia Neo สาม ห้าG ตัวนี้ครับ รับมือกับการตั้งค่ากราฟิกเกมระดับสูงขนาดนี้ได้อย่างสบายครับ อย่างเกม Free Fire เองนะครับ เล่นที่ หกสิบ เอฟ พี เอส ได้อย่างสบายไม่มีตกครับ แล้วก็ภาพเนี่ยมีความลื่นไหลมากๆครับ ในส่วนนี้ก็ต้องยกความดีความงามให้กับชิป UNISOC ที แปดสามศูนย์ศูนย์ ห้าG ครับ ที่ทรงพลังและมีความลับที่ซ่อนอยู่ทำให้แรงครับ นั่นก็คือ UNISOC Miracle Gaming Engine ครับ เอาล่ะ ได้เวลาไปกินไก่กันครับ และไปคว้า Booyah ด้วยกันครับ
เอาตรงๆนะไอ้ปุ่ม Gaming Shadow Trigger เนี่ยผมไม่เคยใช้บนมือถือเครื่องไหนมาก่อนเลยนะเนี่ยเครื่องแรกของผมเลย ผมจะบอกว่าติดมือเฉยทุกครั้งที่ผมกดยิงเนี่ยทุกครั้งเลยจะต้องกดปุ่ม Shadow Trigger คือบนจอเนี่ยผมไว้เดินอย่างเดียวแล้วตอนนี้แต่ผมถือว่ามันทำให้การเล่นเกมของผมเนี่ยดูง่ายขึ้นกว่าเดิมครับเพราะว่ามันมีอิสระในการควบคุมมากขึ้นกว่าเดิมครับแล้วยิ่งโทรศัพท์ที่มีชิปแรงๆนะครับผมบอกเลยว่าเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน
แถมตัวนี้ครับเป็นลำโพงคู่สเตอริโอ DTS X ด้วยครับให้เสียงกังวานมากๆ
เกมที่สองครับ อาร์ โอ วี ครับ เกมนี้ผมปรับกราฟิกระดับสูงเหมือนกับเกมแรกเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า frame rate เนี่ยจะเหวี่ยงไหม จังหวะที่เข้าบวกกันเยอะๆเนี่ย frame rate จะแกว่งหรือว่าจะนิ่งที่ หกสิบ ครับไปไปดูกันเลยครับ จากที่ผมได้ test เล่นนะครับ frame rate ของ อาร์ โอ วี เนี่ยถือว่าวิ่งได้ที่ หกสิบ frame rate ตลอดเกมครับ การบวกต่างๆไม่มี frame rate ตกครับ แต่ว่าในกล้องเนี่ยผมมีอาการเบลอของกล้องนิดหนึ่งเลยทำให้มองไม่เห็น frame rate ครับ ผมบอกเลยนะว่ามือถือราคาไม่เกิน เจ็ดพัน ที่เล่นเกมได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากแล้วเกาะ frame rate หกสิบ เฟรมแบบไม่มีตกเนี่ย แถมการดีไซน์เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของทาง Nubia ตัวนี้มากๆครับ พูดแล้วก็ไปครับ บวกสักตั้งครับ ในส่วนของ อาร์ โอ วี นะครับ ปุ่ม Gaming Shadow Trigger ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ เช่นการกด skill หรือการกดแผนที่เนี่ย นิ้วโป้งของเราก็ได้ไม่ต้องมาวุ่นวายกับส่วนนี้ครับ มาครับถึงเวลาวัดความร้อนครับหลังจากที่จบไป สอง เกม อาร์ โอ วี กับ Free Fire มาดูกันเลย อุณหภูมิหน้าจอครับอยู่ที่ สามจุดแปดจุดหก ครับ ส่วนอุณหภูมิด้านหลังเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบจุดหก แล้วก็สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ครับ ผมใช้ระยะเวลาในการเล่นเกมทั้ง สอง เกมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีครับ อันนี้ถือว่าจัดการความร้อนได้ดีมากๆครับ เพราะว่าทั้ง สอง เกมที่ผมเล่นเนี่ยผมเปิดกราฟิกระดับสูงสุดทั้งคู่เลยครับ และนอกจากนี้ครับสเปคอื่นๆก็จัดเต็มไม่แพ้กันครับ เขามีแรมตัวนี้ให้ถึง ยี่สิบ กิกะไบต์ครับ เป็นแรมจริงเนี่ย แปด กิกะไบต์ แล้วก็เป็นแบบ Dynamic RAM เนี่ยอีก สิบสอง กิกะไบต์ครับ รวมเป็น ยี่สิบ กิกะไบต์ ส่วน Storage เนี่ยอยู่ที่ สอง ร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์ครับ ก็คือให้มาความจุแบบเหลือๆครับ เก็บเกมได้อย่างสบายครับ ส่วนเรื่องกล้องตัวนี้ก็หายห่วงครับ เพราะว่ามาพร้อมกับกล้องคู่ เอ ไอ ครับ ด้วยความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลครับ เรียกกันว่าครบถ้วนทางด้านการเล่นเกมแล้วก็การใช้งานทั่วไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพตัวอย่างของกล้องให้ดูกันครับ
สำหรับกล้องหลังครับมีโหมดให้เลือกหลายโหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นโหมดถ่ายกลางคืน Portrait หรือโหมดกีฬาครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพตัวอย่างของ Neo สาม ห้า จี ให้ดูกันครับกล้องหลังตัวนี้ครับถ้าถ่ายในที่แสงเยอะเนี่ยเก็บรายละเอียดแล้วก็แสงได้ดีมากๆครับ ในด้านงานวิดีโอกันบ้างครับตัวนี้ถ่ายได้สูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส ครับซึ่งตัวนี้มีการสั่นเป็น อี ไอ เอส มาให้ด้วยเดี๋ยวเราไป test กันสั่นแล้วก็เสียงไมค์กันครับ
อันนี้คือเปิดกันสั่นครับกันสั่นทำงานเนี่ยจะเป็นแบบ อี ไอ เอส นะครับ ครับกล้องหน้าของตัวนี้ถ่ายได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมเหมือนกันครับแต่กล้องหน้าไม่มีกันสั่นนะครับ เรื่องต่อมากันเลยครับ นอกจากตัวนี้จะเป็นมือถือเกมมิ่งแล้วนะครับ เรื่องของ เอ ไอ เนี่ยเขาก็จัดเต็มเช่นเดียวกันครับ เพราะตัวนี้มาพร้อมกับ เอ ไอ Game Space สามจุดศูนย์ ครับ ที่เป็นเหมือนศูนย์บัญชาการสนามรบของเราครับ และตัวนี้ที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับ ก็คือน้องเดมี่ครับ น้องเดมี่เนี่ยจะเป็นมาสคอตน่ารักน่ารักครับ แถมยังเป็น เอ ไอ โค้ชส่วนตัวในสนามรบของเราด้วยครับ
ฉันจะว่า
อย่างฟีเจอร์ที่จะคอยส่งเสียงเชียร์เราเวลาที่เรายิงคมๆเนี่ยครับ
ทำได้อย่างแค่ไหน
หรือว่าจะเป็นการให้กำลังใจในเวลาที่เราพลาดท่าในเกม Free Fire ครับ
มือโค้ช คุณพร้อมจะฝึกซ้อมอีกรอบแล้วหรือยัง
มันจะสร้างสีสันให้เรามีอารมณ์ร่วมได้ดีมากๆครับ และก็มีอีกหนึ่งฟีเจอร์ครับที่ผมรู้สึกว่าให้มาได้ดีมากๆครับ นั่นก็คือ Bypass Charging ครับ เวลาที่เราอยากจะเล่นเกมไปแล้วก็ชาร์จไปใช่ไหมครับ เวลาเสียบสายชาร์จเนี่ยพลังงานตัวนี้จะวิ่งเข้าเครื่องโดยตรงครับ โดยไม่ผ่านแบตเตอรี่ครับ ผลที่ได้คืออะไรนะครับ ก็คือเครื่องไม่ร้อนครับ แบตไม่เสื่อม เป็นวิธีแก้ปัญหาให้สำหรับชาวเกมเมอร์ได้ถูกจุดสุดๆไปเลยครับ
ในส่วนของอุปกรณ์ครับครบกล่องไม่ต้องซื้อเพิ่มครับไม่ว่าจะเป็นฟิล์มที่ติดมาให้จากโรงงานครับหัวชาร์จอะแดปเตอร์ สามสิบสาม วัตต์สายชาร์จ ซี ทู ซี เคสและก็ที่ขาดไม่ได้ครับเข็มจิ้มซิมครับและทั้งหมดที่พูดมาของ Nubia Neo สาม ห้า จี X Free Fire Edition ตัวนี้ครับราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ
และนี่นะครับคือทั้งหมดของ Nubia Neo สาม ห้า จี X Free Fire Edition เดี๋ยวผมสรุปให้สั้นๆเลยแล้วกันครับสำหรับมือถือ Nubia ตัวนี้เหมาะกับใครครับ บอกได้เลยว่าเหมาะกับทุกคนครับ โดยเฉพาะกับพวกเกมเมอร์ที่ต้องการเอาชัยชนะมานะครับ เพราะว่าตัวนี้มีปุ่มไหล่ Shadow Trigger ครับที่เป็นปุ่มเปรียบเสมือนกดจริงครับ แล้วก็หน้าจอตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เล่นเกมได้อย่างอรรถรส มีระบบระบายความร้อนที่ยอดเยี่ยม แล้วก็มาพร้อมกับความร่วมมือสุดพิเศษกับ Free Fire ที่ทำให้เป็นมากกว่ามือถือครับ เพราะว่านี่มันคืออุปกรณ์ยกระดับการเล่นเกมของคุณให้เหนือขึ้นไปอีกหนึ่งระดับครับ ถ้าคุณคือผู้เล่น Free Fire ตัวจริง หรือเป็นเกมเมอร์จ๋าๆที่ต้องการเกม เอฟ พี เอส หรือเกม โมบา ที่ต้องการความได้เปรียบในด้านของการเล่นเกมเนี่ย คุณหยุดมองหาได้เลยครับ เพราะว่านี่คือคำตอบของคุณครับ Nubia Neo สาม ห้า จี จะเป็นคำตอบให้คุณครับ วันนี้ครับก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าอยากจะคว้าชัยชนะได้อย่างบ่อยขึ้นนะครับ อย่าลืมไปจัดนะครับ Nubia Neo สาม ห้า จี ครับ สำหรับวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ